ถ้าพูดถึงกิจกรรมใหม่นะฮะ ตัวที่ผมชอบเล่นมากที่สุดเลยเวลาเอาไว้เก็บแต้มเนี่ยก็ต้องเป็น Legion แน่นอน ฮะ ไอ้บ้า ตัวนี้เล่นสนุกมากฮะ เวลาเล่นเก็บแต้มเนี่ยก็คือผมจะพก add-on ไปด้วยก็จะเป็น นอนไม่หลับ เออ ยาบ้านั่นเอง ยาบ้านั่นแหละ ใช่ ฉะนั้นส่วนที่เหลือก็ตามนี้เลย ก็คือจะเป็นพวกข้ามหน้าต่างไวของเวกหน้า แล้วก็พวกล็อกหน้าต่าง ขาแมงมุมอะไรพวกนี้ โอเค พร้อมแล้วก็ไป สี่คูณร้อยกลับไปบ้าวันนี้ ไม่เคยชอบเลยด่านเนี่ย อ้าว แจ็คพอตทุกคน เห็นออร่าตั้งแต่ต้นเกมเลย มาเป็นการ์ดนะ สองคนตรงเนี้ย อ่า อ่า ได้ยินไหม เมื่อกี้ได้ยินไหม หน้าโคตรเหวออ่ะ <laughs> สองเด้ง สองเด้ง โอ้มา มาถึงไม่ต้องไล่เลยเว้ย แจ็คพอตจริงๆ โอ้หัวฟ้า หัวฟ้า อ่า คือ คือคัมภีร์ พับ ถูกต้องหนู ถูกต้อง รันต่อเลยทุกคน รันต่อ พับ โอ้ มาตัดจังหวะเราได้ไงวะ นี่กะจะมาเก็บแต้มนะเว้ย ไป โอเค รันต่อ รันต่อ สี่คูณร้อยสาวดอย ตรงกลาง เขามีกันสี่คูณสี่ป่าวะ เอา จะไปถึงไหนเนี่ย ทัน ทันดิ ทัน เฮ้ย
Celebrating something special.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งไว วิ่งไว บัฟวิ่งไว อย่างนี้มันดิ มันดิแบบเนี้ย โอเค คือผมจะใช้คัมภีร์บ่อยๆเลยนะ เคลื่องไป ก็คือ คือเป็นไปได้จะ โอ้ย มันว่ะ วิ่งไว วิ่งไว อย่า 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 อ่ะอ่ะเออ โอเค เดี๋ยวรอครูดาวคัมภีร์แป๊บหนึ่ง มีแต่จี๊ดจี๊ดเลย เครื่องไป โอเค ได้ร้านร้านต่อครับทีนี้ มาช่วยกันไวนะเนี่ย มา โอเค เนี่ย เนี่ยแหละ เครื่องไป คือถ้า ถ้ามีโอกาสใช้คัมภีร์ได้ก็ ก็คือจะใช้ตลอดนะ ผม ผมรู้สึกว่าใช้ ใช้ ใช้ของกิจกรรมอะไรเงี้ย มันได้แต้มเยอะดีตอนจบ ปั่นกันไวเหมือนกันเว้ย เขาพกไอ้นี่มากันหรือเปล่าวะ ไอ้ ไอ้ที่มันเป็นของรีเบคก้ากับนักสืบแถบแบบ โอ้โห ผม ผมเจอเซตนี้นะมะ แม่งปั่นกันไวมาก ดูดิ นี่เครื่องนี้ก็จะเสร็จ ไปไหนละ โอเค ไป สี่คูณร้อย ต่อเลย โคตรไวเลยเว้ย โอเค ทัน โอเค ต้องห้าดิ ไป ไป เขาปั่นสามเครื่องแล้ว มึงรีบเร็วๆโอเค ทันเว้ย ไอ้ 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 เออ นั่นแหละ โอ้ย เครื่องไป แม่ง เฮ้ย เราก็ไม่ได้ตีล้มช้านะ มันมันไวขนาดนี้วะ มา ไอ้เพื่อนที่ช่วยอยู่ไหน อ่า อย่า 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 เออ ทำไร โอเค ไป สี่คูณร้อย เอ้ย มันไหลเหรอวะ โอเค สองคนเลย โอเค มองอะไร มองอะไร โอเค ไปไหนวะ เฮ้ย อ๋อ อยู่นู่น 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 อ่า โอ้โห กูตีไปสี่แล้ว ไปพลาดได้ไงวะ ไป มันมีไม้ โอ้ คือแม่งใจร้อนไง เออ เครื่องมันแรง มา คนนี้แหละ เอา วิ่งเร็ว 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 มีขา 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 เออ เอา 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 เออ เออ ก็ มันเป็นแผนไง เราจะเอาตัวบังไม้ เออ เออ หยอก หยอก <laughs> ไปรีโคฟกันตรงไหน เออ กว่าจะมาช่วยได้ อ๋อ แอบฮิวกัน มานี่เลย อ่า สองคน สองคน โอเค สี่คูณร้อย ทำงาน ยังไง ยังไง โอ้ กูโดนทุกเม็ดเลยว่ะ อ้าว ไงอย่างนั้นน่ะ อ้าว ตายจ้อย ถือ ถือ ถือว่าดี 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 ผมไม่ได้จำเลยนะว่า ว่าแขวนใครหรือไม่แขวนใครอะไรเงี้ย มา มารันอย่างเดียว เออ นักกีฬาชาย ร้อยเมตร โอเค แอบ แอบ ยายายา โอเค ไป คนใส่ฮูด ไอ้คนใส่ฮูด โดดหน้าต่างชัวร์ โอเค อ่า ตุ้มหนึ่งอีกตุ้มหนึ่ง ทันดิ ต้องทันดิ ต้องถูกต้อง โอเค เออ เครื่องไป อ่ะไอคนนี้ก็ตายแล้วเว้ย อย่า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  เออ อ่าเจอกันสักที เพื่อนเลือดจะแห้งตายอยู่แล้ว ไปไหนมานอนแทนในหัวฟ้า มีไม้มีไม้ เออพังไม้ โอเค ถูกต้องถูกต้อง เคว้งไป เรียบร้อย Mission Complete ทุกคน ก็คือในกิจกรรมผมก็จะเล่นสไตล์ประมาณนี้ก็ก็คือใช้คัมภีร์บ่อยๆ แล้วก็ตีชิ่งบ่อยๆ ก็คือไม่ได้ไม่ได้มองว่าเน้นเก็บสี่แต่ แต่แม่งก็แต่มันก็สี่ให้เองอ่ะเออไม่ได้ตั้งใจ แล้วพอเวลาจบเกมเนี่ยบางทีผมปล่อยรอดสามนะแต่ว่าได้คะแนนเยอะกว่าเก็บสี่ บ่อยบ่อยครั้ง แล้วเล่นสไตล์เนี่ยผมการันตีเลย สองแสนห้าหมื่น ขึ้นตลอด อ่า เน้นแทงอัตโนมือ อ่าเป็นไง สามแสนสอง